เดี๋ยวเริ่มต้นกันด้วยพาคุณผู้ชมไปหาที่หลบร้อนเล่นน้ำคลายร้อนกันในช่วงเดือนเมษายนนี้ที่สะพานเขียวสะพานแห่งประวัติศาสตร์ของลำตะคองค่ะ ที่บริเวณสะพานเขียวซึ่งอยู่ในค่ายทหารกองเกียรติกายหรือซับม่วงนะคะที่ตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่นี่กลายเป็นสถานที่ที่มาพักผ่อนหย่อนใจมาเล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างคึกคักโดยเฉพาะเมื่อวานนี้เป็นวันหยุดชดเชยค่ะต่างก็มีหลากหลายครอบครัวนะคะที่พาลูกพาหลานมาเล่นน้ำกันบริเวณนี้ซึ่งที่นี่เหมาะกับการมานั่งพักผ่อนหย่อนใจมีทั้งร่มเงาของต้นไม้และร้านอาหารไว้คอยบริการค่ะ นอกจากนั้นภายในบริเวณดังกล่าวที่ชาวบ้านเรียกกันว่าสะพานเขียวซึ่งจะกลายเป็นสะพานแขวนโครงสร้างที่ทำจากเหล็กทาด้วยสีเขียวชาวบ้านเรียกกันจนติดปากเป็นสะพานแห่งประวัติศาสตร์ที่ถูกสร้างโดยทหารญี่ปุ่นที่เข้ามาสร้างเอาไว้เมื่อสงครามโลกครั้งที่สองใช้เพื่อขนถ่ายเสบียงและอาวุธที่จะเดินทางจากสระบุรีไปโคราช โดยจุดที่สะพานเขียวตั้งอยู่นั้นเต็มไปด้วยต้นไม้มีความร่มรื่นและเป็นจุดถ่ายรูปที่น่าสนใจทีเดียวนะคะ สำหรับสะพานเขียวค่ะได้มีการพัฒนากลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และร่วมกับโครงการศูนย์การเรียนรู้โครงการทหารพันดีตามรอยเท้าพ่อซึ่งเป็นโครงการของค่ายเกียรติกายคาดว่าจะดำเนินการแล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ